네, 여러분 안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aom yeonna Channel นะคะ ก็วันนี้เราจะมาพาทุกคนทำอะไรกัน No ยังไม่ได้พามาทำอะไรนะคะ แต่เราจะมารีวิว จ้าดา อ่ะกลับด้านตรงนี้ เป็นอะไรมาดูกันเลย ชิปตีนะคะกล้องอาจจะมืดนิดนึงนะจ๊ะทุกคนมา เรามาดูกันเลย ดูดิสิว่าอะไร ถ้ารูปทุกคนก็น่าจะรู้แล้วหนูโอ้ยเขามีภาพให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้
Hello.
โอ้ยบ้ามหนักกว่าที่คิดนะจ๊ะทุกคน มา แล้วเราก็จะมาแกะตรงนี้อีก ทุกคน ขอกรีดได้ไหม โอ้ยอันนี้ก็คือเป็นบัม Resonance pt สอง นะคะเวอร์สีขาวเนาะอ่ะโอเคงั้นเรามาเปิดกันเลย นี่นะคะทุกคน มาดูกันใกล้ๆเลย นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การ์ดที่เราอยากได้แล้วทุกคนเราอยากได้การ์ดของ ของ ไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะเปิดปุ๊บก็เจอ เราอยากได้ของวินวินนะไม่วินวินก็พี่แทยงแต่ที่เราได้ของพี่แทอิว โอเคไม่เป็นไร นึกว่ามันจะอยู่แบบข้างในบ้ามอ่ะอ่ะไหนดูซิมีอะไรบ้างแล้วก็จะมี สมุด แล้วก็ อันนี้คือสติกเกอร์ ไม่กล้าติดเลยอะเอาไปติดอะไรดีอะทุกคน โอเคอุ้ยแล้วนี่ก็มีโปสต์ด้วยอะเดี๋ยวเราจะมาเปิดทีหลังนะจ๊ะ อุ้ย ตื่นเต้นดูแผ่นซีดีกันเถอะ ว้านี่ก็จะเป็นแผ่นซีดีนะเห็นขาตั้งกล้องแล้วด้วย <laughs> นี่ด้านหลัง ก็จะมาเปิด อืม อันนี้รีวิวกี่นาทีโอ้ยทุกคน <laughs> ทำไมมันแม่นจังอ่ะเราเปิดมาเมื่อกี้เห็นการ์ดเลยอ่ะ อ่ะไว้ค่อยดูพร้อมทุกคนแล้วกันเนาะ อ่าอันนี้ก็จะมีเป็นแบบชื่อ list ของทุกคนต่างๆรูปภาพเออพี่แทยง พี่แทยงอยู่ตรงมุมเลยอ่ะกับแจยอน อ่ะโอเค บ้ามตัวนี้นะคะว้าจะได้พูดไหม <laughs> โอเค อุ้ยสวยอ่ะ โอ้ยพี่แทยง เจโน่ อ่าแฮช ทำไมมือเราค้ำจังเลยอะทุกคน อ่ะช่างเถอะไม่เป็นไร อ่ะพี่แทอิว จื้อเหรินจินจินจุน เจโน่ อุ๊ อันนี้เสี่ยวจิน อ๋อแทยงพี่แทยง เออ โอ้ภาพเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะ วินวินฉันอยู่ไหนอะ พี่วิน โอ้ยภาพสวยมากเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวไม่เห็นหน้า พี่ไทยูนี่ โอเค เชียวจินให้ชัน โอ้ยพี่ไทยง ขาตั้งกล้องเอียงนิดนึงนะทุกคน คือ โอ้พี่เต๋อพี่เต๋อหล่อเข้มมากเลย อืมพี่ไทอิวพี่ไทอิวหล่อมากเลยอะในภาพนี้อะ เนี่ยทุกคน <laughs> ที่เราบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์อะ เปิดมาปุ๊บแบบเจอปั๊บเลยอะได้การน้องแฮช เขาเป็นพี่เราแหละแต่ว่าเราเราเรียกน้องอะแฮช แฮชานพี่แฮชานก็ได้โอเค อ่า วินวินอยู่ไหนมาร์คน้องจีซอง โชทาโร่แล้วก็ดูยอง ลูคัส ว้าว เฮ้ยพี่ยูตะ โยยอง โอ้ยพี่ดี้เฮนเดอรี่ แล้วก็น้องหยาง เนี่ยทุกคนเราเปิดมายังไม่ถึงครึ่งเลยนะ เยอะมากเลยอ่ะ คือ มาร์คเฮนเดอรี่ น้องหยาง เฮนเดอรี่ โชทาโร่ ลูคาสกับยูตะ น้องหยาง เขาเป็นพี่เราอะ <laughs> แต่เราเรียกน้อง <laughs> อ่า อุ้ยเฮนเดอรี่ ไม่ไหวเลยนะ <laughs> อ้าวไม่นะ ลูคัส ทำไมลูคัสฉันถึงเป็นแบบนี้อะแก โอ้ไม่เป็นไรไม่ว่าเธอไม่ว่าภาพเธอจะเป็นไงเธอก็หล่ออยู่ดี อ้าววินวิน <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยจองอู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 มาแล้ว อ๋อเขาน่าจะแบ่งกันเป็นเซตแหละทุกคนใช่ปะ เซตนี้ก็จะแบบเออเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มของไหนล่ะภาพเมื่อกี้อ่าหาย เออเป็นอีกกลุ่มนึงอ่ะตรงเซตนี้ให้หลังก็น่าจะเป็นอีกกลุ่มนึงเนาะ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว โอ้ยทุกคนจะเห็นความบ้าผู้ชายของเรา แจฮยอน ชอโล วินวิน จองอูนี่ค่ะทุกคนใน เอ็น ซี ที อ่ะเราเมนจองอูแล้วก็พิกไทยงนะจ๊ะส่วนของวีวีก็วินวินเฮนรี่แล้วก็ลูคัส อ่าฮะแล้วก็แดดดี้ โพสภาพแดดดี้ แล้วก็ ชองชอน ชุดสวยมากเลยอ่ะอยากเอฟต่อชุดสวยจังเลย แจฮยอน ชองอู วินวิน แจฮยอน วินวิน อ่า 와 오빠 너무 아름다워. พูดอะไรวะ <laughs> โอป้า너무 아름다워 โอ้ยเจ้า น่ารักน่ารักมากเลยอะ ชานี ชองชาน แล้วก็แจฮยอน วินวิน ชาน พี่เต้น แล้วก็อ๋อรวมเซตกัน โอ้ยน่ารักอ่ะชองชันน่ารักมากเลยอ่ะ นี่มันเนื้อเพลงหรือเปล่า น่าจะเนื้อเพลง And next one Misfit จ้ะ Volcano like me Make a Wish เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงที่แบบ อืม มันมาก ยังไม่ฟังเลย เฮนเดอรี่น่ารักมากเลยอะเหมือนแมวเลยทุกคน พิรี Make a Wish ฮาวินวิน กวากี อ่ะ อ๋อ หมดแล้วนะจ๊ะทุกคน น่าจะเป็นตัวย่อชื่อเขามั้ง ใครรู้ก็บอกเราก็ได้นะจ๊ะ นี่ก็หมดแล้ว อ่า มีรูปภาพด้วย เหมือนในภาพที่เขาปล่อยมาใน ไอ จี เลยนะคะ ว้า โอเค เสร็จแล้วปึ๊บ เราจะมาดูในส่วนนี้กัน ตรงนี้ก็คือเป็นการ์ดของแฮชัน อ่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นโพสต์ นี่เป็นสติกเกอร์ทุกคน เราจะ เราจะใช้ติดอะไรดีนะ ยังนึกไม่ออกนะคะ อ่ะ แล้วนี่เป็นการ์ดพี่แทอิว เหลือแค่โพสต์ เรามาดูโพสต์กันเลย ชืบนี่นะทุกคน โพสต์ก็จะได้เป็นแบบนี้ โอเค ค่ะทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวอัลบั้ม Resonance พี ที สองของเรานะคะ อันที่จริงเนี่ยเรากะว่าจะมาเปิดพร้อมกันกับอีก พี ที หนึ่ง แต่เราสั่งซื้อมาแค่อย่างละเวอร์นะคะ ก็งบประมาณมีจำกัดนะคะ <laughs> แต่ว่าไอ้บ้ามตัวแรกอะ พี ที หนึ่งอะเราสั่งไปยังไม่ได้เลยแก เราสั่งรอบทรายอะมันแค่สามร้อยบาท ยันตอนนี้ยังไม่ได้เลย <laughs> แล้วตัวนี้มาก่อน แล้วแบบเราสั่งทีหลังแล้วอันนี้มาถึงก่อนแล้วก็โอเค งั้นรีวิวตัวนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วตัวนั้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยมารีวิวอีกทีนะจ๊ะ โดนโกงเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เราจะแบบ โอเค I will keep waiting โอเค สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ อันยอง ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ Hey.